ยามเย็นแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะ ผู้คนยัง เล่นอยู่เลย เมื่อกี้แสงสวยนะ แต่ตอนนี้เริ่มหายไปแล้ว พอดีเราถ่ายเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอาลงให้ดู นี่เราอยู่ที่แหลมแท่นล็อกหนึ่งนะฮะล็อกตะบอย คนหายหมดแล้ว <laughs> น้องนุชก็มาอย่างรวดเร็ว เดี๋ยว เราไปปล่อยจักรยานเราไว้ ดีๆก่อนสิ เมื่อกี้ตะบอยบ่นใหญ่เลย ตะบอยบอกขายไม่ดีเลยบอกเอ้าไลฟ์อยู่เหรอบอก เขาก็ไลฟ์ตลอดเวลาเลยตะบอยไม่รู้ เดี๋ยวเอาแอบก่อนสิ น้องตะบอยนี่คนหายไปหมดแล้วตอนนี้นะ ยามเย็นผู้คนก็ มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นตอนแรกว่าจะบินโดรนเก็บบรรยากาศสักหน่อย รู้สึกว่านุชเข้ามารู้อีกว่านุชเข้ามาก็เห็นหมดเลยน้องนุช ทำอย่างก็ไม่เคยไลฟ์น้องนุชพอไลฟ์เข้ามาปั๊บมันก็เห็นคนแบบใครเข้ามาอะไรแบบนี้ ค่าโต๊ะ50 บาทนะครับผม ต่อคน50 บาทนะฮะ แต่ถ้ามาน้อยคนในนั้นโซนนี้เขาเนี่ยไม่ค่อยมีคนหรอกเนี่ย เจ้าของยืนอยู่นี่ไม่ค่อยมีคน ถ้ามาสัก2 คนเนี่ยมาสัก2 คนก็บอกเขา2 คนขอเก็บ2 ที่ก็พอเนี่ยเขา ไปนั่งตรงไหนก็เนี่ยแหละเขาไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ <laughs> มา2 คนก็จัดให้เขาหน่อยนะ
คนเดียวก็นั่งได้วะเนี่ย
คนเดียวก็นั่งได้ก็เก็บคนเดียวนี่แหละล็อกนี้เพราะว่าเห็นไหมเขาแบบ <laughs> ไม่มีคน <laughs> เห็นไหมล็อกนี้เขาไม่มีคนหรอกโรงแรมเท่าไหร่คะโรงแรมมัน S2 นี่น่าจะ พันต้นๆนะ 1,500 1,000อะไรประมาณนี้มั้ง S2 แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ก็นี่บ้านพักแจ๋วนั่นนี่นู่นบ้านพักแจ๋วเริ่มต้นวันปกติ500ก็มีนะ500 800 1,000อะไรประมาณนั้นนู่นบ้านพักแจ๋วตรงนู้นนี่ไอ้ตึกสีเหลืองๆอ่ะ ตึกสีเหลืองๆหลังรถตรงนู้นไปนะ บ้านพักแจ๋ว เคดีรูมเกสต์เฮาส์ อยากไปกับแฟนครับเหอ โอ้โหนะเอาอย่างนี้มาเล่นเนี่ยนะ นะเสื้อแดงอ่ะ อยากไปกับแฟนแฟนคนไหนคุณฮะ คุณมีหลายคนนะผมพูดไปคุณก็ตายซะเปล่านะ <laughs> คุณมีหลายคนแต่ว่า มันเป็นแฟนที่อยู่ในร่างของคนคนเดียวเฉยๆนะแฟนคุณเนี่ยเป็นทั้ง อะไรดี แม่บ้านเป็นทั้ง ผู้คุมการเงินเป็นทั้งคน ชี้นิ้วสั่งงานคุณ ผมไม่รู้จะแก้ตัวให้คุณยังไงแล้ว <laughs> อันนี้คือปลายหาดบางแสนนะครับผม แหลมแท่นล็อกหนึ่งนะที่ผมยืนอยู่เนี่ย ขอบคุณนะแนะนำที่พักครับผมเนี่ยในหน้าช่องผมจะมี playlist ชื่อว่าพักไหนดีนะ ไปหาที่ playlist ผมได้นะ เอ๊ะเดี๋ยวผมเอามือถืออีกเครื่องมาดีไหม playlist พักไหนดี มันจะมีอยู่เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า ผมเอาอะไรนะ เราเอาโดรนมาด้วยนะ แต่ ไม่มีเวลาไปบิน นี่ผมจะให้ดูใครที่อยากหาที่พักนะ ให้ดู ว่ามันจะมี playlist ชื่อว่า พักไหนดีไปดูที่พักนะ ให้ดู ว่ามันจะมี playlist ชื่อว่า พักไหนดีไปดูในนั้นก่อนเบื้องต้นนะผมทำไว้ตั้งเยอะแยะมากมาย แล้วก็ ดูเป็น playlist เป็นไหมเข้ามาในช่องนะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวนะ เห็นไหม ไหนฮะของเล่นตัวใหม่
ตัวใหม่นี่
ไหนอ๋อตัวเล็กๆกันเนาะ
นู่น ผมมาให้
ไหน ผมเห็นแต่ตัวใหญ่ไททานิก
นี่ตัวใหม่เลย
เหรอ
มาอยู่ล่างมาหน้า
อ๋อเหรอ
นี่ดู
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นขีปนาวุธ <laughs> ขีปนาวุธนี่เขามีตัวของเล่นตัวใหม่มาโชว์ด้วยเนี่ยดูดิ <laughs> ดู นี่ของเล่นตัวใหม่ดูพี่เขาอยากโปรโมท เพิ่งเคยเห็นไอ้ตัวนี้เรานึกว่าเหมือนโซฟา อันนี้คือโอ้โหดู เพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> เอ็ดบอกว่าคุณเติ้งช่วงนี้อะไรนะทำที่พักใช่แล้ว ชอบไปวันอังคารที่สุดเอานี่ มันคืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย มันเรียกว่าอะไรครับตัวเนี้ย
กล้วยสไลด์กล้วยดิบครับ
กล้วยดิบโอ้โหมีหลากหลายสิกล้วยดิบ <laughs> นี่กล้วยดิบกล้วยดิบอ๋อกล้วยดิบตัวใหม่ด้วย นี่อ่ะกล้วยดิบตัวใหม่ มันขึ้นได้กี่คนครับ
ได้5 คนครับ
ได้5 คน คนละเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ คนละ150ของใหม่โอ้โห <laughs> อันนี้คือตัวไททานิก มืดแล้ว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  ไว้วันหลังเดี๋ยวผมหาแนวร่วมก่อน นี่คือโหใช้ได้นะตัวนี้ ตัวใหม่ของใหม่
ตัวแรกในบางแสนเลย
ตัวแรกในบางแสนเลยเนี่ยพี่เขาเคลมว่าตัวแรกในบางแสนนะครับเนี่ย โจ้กล้วยสไลด์ โจ้กล้วยสไลด์ นี่โอ้โหกระโดด โจ้กล้วยสไลด์ เออมีใครนั่งให้ดูยังครับมีใครนั่งเล่นยัง
วันนี้ก็ได้ 2-3 รอบ
เหรอ เหรอมัน หนักกว่าไอ้โซฟาไหม มันซิ่งกว่าโซฟาไหม
มันเหมือนกันเนี่ยแต่อันนี้จะเสียวนิดๆ
เหรอฮะ อันนี้เพราะมันอยู่ข้างบนน่ะนะ
ขึ้นเรือก่อนนี่
กล้วยสไลด์อ่ะดูดิ <laughs> สวัสดีนะครับผม แอดกวนน้ำบอกเขาไปเดี๋ยวผมจะหลอกน้าเติ้งเนี่ยมาเล่นเนี่ยน้าเติ้งกล้าเล่นไหมตัวใหญ่นั่นน่ะ พี่เขาเตรียมเก็บแล้ว <laughs> ดู
เอาท้ายใต้ไหนทางท้ายอยู่เรือนะ
อันนี้กล้วยสไลด์ อันนี้ก็เป็น banana ไม่ใช่ banana อันนี้คือ เรือไททานิกลำใหญ่อันนี้เป็นแบบนี่แบบดั้งเดิมเนี่ยโซฟานะโซฟาอันนี้ก็ banana boat อันนี้ลำใหม่ของแปลกของแปลก <laughs> นะเผื่อใครอยากเล่นของใหม่นะฮะ นี่
เสียเมาแล้วนอนแล้วตื่นมาก็แป๊บแล้ว
โอเคพาเดินเล่นแถวนี้นิดนึง คนก็ยังเยอะอยู่นะ เดินไปเดินมาไม่ใช่สัญญาณเราขาดหายอีก ไททานิก <laughs> เราเรียกว่าไททานิกจริงๆนะเนี่ย พี่เขาเรียกตามเราแล้วเพราะว่ามันไม่คว่ำไง มันเรือลำใหญ่แล้วไม่คว่ำลำใหญ่สุดไอ้ตัวเนี้ย เด็ก100ผู้ใหญ่150นะ ถ้ามาเล่นทั้งหมู่บ้านไปต่อพี่ได้บอกพี่ ตัวแสบ9 ไร่อยู่นี่โซน free zone ล็อกที่8นะแต่พี่เขาจะอยู่ตรงนู้นตรงไอ้แหลมแท่นไม่ใช่ ล็อกที่84เขาจะอยู่ล็อกที่84บอกว่ารู้มาจากช่องเราเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาอาจจะลดให้เขาชวนเราเล่นบ่อยๆเราไม่ค่อยได้เล่นอยู่นี่เคยขึ้นครั้งหนึ่ง ขึ้นคนเดียวเนี่ย วันนี้สัญญาณเน็ตไม่หายไป ฟ้ากำลังจะนี่แล้วกำลังจะมืดแล้ว ฟ้าจะ สวยๆหายไปแล้วขึ้นแล้วถ่ายคลิปไปแอดเราเคยขึ้นครั้งหนึ่งแล้วไงน้องนุชจำไม่ได้เหรอไอ้คันลำใหญ่ๆนั่น แต่แบบเราอยากถ่ายคนอื่นมากกว่าอยากเอาโดรนบินตามอ่ะ แต่ให้เราไปขึ้นเองแล้วเราแบบต้องมาห่วงนั่นห่วงนี่โอ้ไม่ไหว นะเราหลอกตะเติ้งมาขึ้นดีกว่านะ เท่าไหร่แอด1,500ชั่วโมงหนึ่งโอ้โหน้านี่ก็ ชอบจริงๆนะ น้าไปผมว่าไม่ใช่1,500นะที่น้าไปเนี่ย น้าน่าจะ2,500ขึ้นนะที่ผมเห็นนะตอนนั้นผมเดินผ่านพอดี ผมกำลังทำบุญตักบาตรอยู่พอดีเห็นน้าแบบออกมาผมถามเขาว่าเอ๊ะน้าตัวไหนนะบอกตัวท็อปเลย2,500 3,500ใช่ไหมน้า <laughs> พอดีผมใส่บาตรเสร็จแล้วผมก็เลยกลับเข้าบ้าน แล้วก็ผมก็ไม่แพร่งพรายเรื่องของน้าอีกเลยนะ วันนี้ผมก็ไม่แพร่งพรายผมก็พูดขำๆเฉยๆนะ <laughs> ดูดิเครื่องเล่นน้ำเครื่องของเล่นเต็มเลยน้าสมยศชอบใจ น้าสมยศไปด้วยหรือเปล่า <laughs> นี่เป็นชุมนุมเครื่องเล่นนะครับผม ถ้า ถ่ายผมหน่อยเอาโดรนบินตามโอ้โห คุณอยู่แค่ในห้องเนี่ยคุณจะเอาโดรนบินตามนี่นะ บินวนรอบเตียงคุณใช่ไหมได้ เดี๋ยวผมจะควบคุมให้ แต่ว่า5 วินาทีใช่ไหมที่บินคุณก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ปรามาสคุณไปหรือเปล่านะ ครับผม <laughs> เรือไททานิกขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหม นี่เรือลำใหญ่ <laughs> นี่เห็นไหม สวัสดีค่ะสวยมากค่ะครับผมเดี๋ยวนี่มุมที่สวยตรงฝั่งนี้ นี่ท้องทะเล จนมืดแล้วตอนนี้ มืดมองอะไรไม่เห็นแล้วนี่ อ๋อ นะ เป็นมุมที่ ถ่ายสวยมันต้องเป็นพระอาทิตย์สว่างกว่านี้ตอนนี้พระอาทิตย์มันไปแล้วนะ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะ ผมกลับแล้วก่อนนะครับผมสำหรับเย็นนี้ กลับไปก่อนเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดไอ้ตัวนี้ไปไว้ให้ดูใน เพจบางแสนวันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ชื่อเดียวกับช่อง TikTok นี่แหละฮะ แล้วก็จะไลฟ์สลับกันไปสลับกันมาสำหรับใครที่ ชอบในเฟซก็ดูในเฟซไปนะฮะสำหรับใครที่ชอบใน TikTok ก็ดูใน TikTok ไปสำหรับผม ก็ ไปทุกที่ที่จ่ายตังค์ให้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กจ่ายตังค์ให้เยอะหน่อยไปทำในมาร์คซักเคอร์เบิร์กค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมสำหรับเย็นนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้โหลมแรงเลยไม่ได้บินโดรนเลยเนี่ย ที่พัก ซีบีชบางแสนดีไหมครับแนะนำที ยังไงดีผมไม่เคยไปพักเลยบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีบางคนบอกว่าห้องอับ ถ้าตัดเรื่องห้องอับเรื่อง อะไรบางอย่างในห้องน้ำที่มันดูเขาบอกว่าไม่พร้อมในบางจุดนะไปได้ผมว่าก็ location มันดีซีบีชมันคือปลายหาดบางหาดวอนภาอยู่ตรงจุดนู้นนะปลายหาดวอนภาเลยใกล้ๆร้านบับเฮาส์ใกล้ๆร้านฟรีไทม์ที่จอดรถก็อยู่ข้างๆข้างหน้าเลยตรง ลาน ของลาน กิจกรรมของเทศบาลนะ ฟิตเนสของเทศบาลซีบีชหลายคนบอกว่าดีหลายคนบอกว่าไม่ดี ขึ้นอยู่ที่ห้องหรือเปล่าเข้าไปเช็คดูห้อง เองแล้วกันนะฮะบางจุดมันเขาบอกว่าดูอับอ่ะ แต่ผมว่ามัน แล้วแต่ได้ห้องหรือเปล่า ลองดูแล้วกันแต่ผมว่า location เนี่ยดี หรือ ถ้า อยากมาโซนนี้นี่ บ้านพักแจ๋วแหลมแท่นนี่ เคดีรูมเกสต์เฮาส์เบิร์ดโฮเทลโซนนี้ก็ยังมี นะครับผม แต่ว่าช่วงเขาดาวนี่จองได้ที่ไหนก็คงต้องที่นั้นแล้วล่ะ เพราะว่าค่อนข้างเต็ม อากาศเย็นไหมวันนี้เย็นครับตอนเช้า22องศาตอนนี้ก็ยังใช้ได้เย็นอยู่ bye bye นะน้องนูต เราบอกว่าจะลงแล้วใช่ไหม แต่เมื่อกี้เราคำติดต่อเนื่องคำถามนั้นอยู่ จริงๆผมจะให้ดูคำว่าพักไหนดีเรามี playlist ชื่อว่าพักไหนดีที่อยากให้ ไปดูกัน นะ ในช่องเราใช่ไหม ช่องเราเข้ามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันก็จะเข้ามาที่ช่องเราก่อน อันนี้มัน เข้าซับเข้าซ้อนใช่ไหมเข้ามาที่ช่องเราแล้วมันจะมี playlist นี่เห็นไหมชื่อว่าพักไหนดี พักไหนดี อยู่ตรงนี้เห็นไหมพักไหนดีเข้าไปที่ playlist พักไหนดีแล้วมันก็จะมีที่พักอยู่ค่อนข้างเยอะ ดูในนี้ก่อน นี่ไล่ดูมีเยอะมากเลย ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายที่พักนะโดยที่ มันจะถ่ายผ่านป้ายแล้วก็มีเบอร์ให้ติดต่อตามเบอร์ในป้ายที่เห็นนะฮะอย่าไปเอาชื่อแล้วไป search หาเองนะถ้าเอาชื่อไป search หาเองส่วนใหญ่จะได้ของปลอม แล้วก็เจอมิจฉาชีพเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ามิจฉาชีพมัน ค่อนข้างที่จะยิงโฆษณาหาผู้คนนะ เพราะฉะนั้นก็คือเอาเบอร์แล้วโทรติดต่อดีกว่าโทรติดต่อแบบขอไลน์ขออะไรเขาก็ได้จากนั้นอีกทีนึงอ่ะไม่ใช่แบบเอาชื่อไป search หาเลยอันนี้ค่อนข้างมีโอกาสสูงที่จะเจอ มิจฉาชีพนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็หรือว่าหาไม่เจอจริงๆในนั้นก็คอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวจะไปหามาให้ บางทีก็เป็นพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ที่รู้จักนี่แหละเขาก็ ทำเป็นที่พักบ้างแต่ของพ่อแม่พี่น้องเขาก็ไม่ได้ทำเป็นแบบมาตรฐานอะไรเท่าไหร่นักนะก็ทำกันแบบบ้านๆชาวบ้านกัน ห้อง สะอาดมีห้องน้ำไม่อะไรก็ ไม่ได้ชิคไม่ได้คูลไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นนะฮะ เราขอทิ้งท้ายกันที่ <laughs> ทิ้งท้ายอีกแล้ว ล็อกตะบอยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ไปนั่งตรงนี้กัน ทิ้งท้ายตรงนี้ ไกลไปมั้ย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า นั่งล็อกตะบอยเดี๋ยวสัญญาณเน็ตไปไม่ถึง bye bye น้องนุชนะ เดี๋ยวเราขอตอบปัญหาคำถามอีกนิดนึง <laughs> ตอบคำถามสิ อยู่ตรงนี้ นั่งล็อกตะบอยเล่นเนี่ย อึ๊บ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู ดูสิสัญญาณมันถึงป่ะ
เดี๋ยวเดินตามไปนะ
เดี๋ยวนะเรา ดูนี่ก็ สัญญาณมันถึงไหม ถึงอยู่ โอเค ก็ วันนี้ก็มาทิ้งท้ายกันที่เนี่ยที่ล็อกตะบอยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะเราต้องนอนไปเลยนี่หว่า ก็นอนไปไม่ได้ก็ต้อง อะไรวะเดี๋ยวนะ มัน นอนไปไม่ได้ต้องนั่งอย่างนี้ก็ทิ้งท้ายกันที่ล็อกตะบอยตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูเท่านี้เลยนะ ใกล้วัน ใกล้วันงานห้องพักน่าจะเต็มใช่แล้วใช่แล้ว ช่วงนี้ก็ นี่แหละมันค่อนข้างที่จะ เต็ม โดยเฉพาะช่วงวัน เขาดาวนะฮะเขาดาวที่31ตรงลานกิจกรรมแหลมแท่น ซีบี ตรงต้นหาดนะครับใกล้ๆวงเวียนอะครับ ซีบีอ๋ออันนั้น C ที่เป็น SEA C บีที่เป็นบีทที่แปลว่าบีทหาดทรายมันจะมี C บีทที่เป็นลมหายใจ C บีตรงนั้นก็ดี C บีที่ต้นหาดนะมันใกล้หาดวอนภา ซีบีรู้สึกจะมีเซิร์ฟยืนพายเช่าด้วยนะ ซีบีตรงนั้นอ่ะซีบีต้นหาด ใกล้ๆวงเวียนบางแสนอันนั้นคือต้นหาดวอนภาใกล้ๆวงเวียนบางแสน ก็โอเคนะครับผมว่ารู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายถ้าจองห้องที่ระเบียงติดกับ หน้าหาดด้วยก็ไม่ต้องออกไปไหนมานั่งกินอะไรที่หน้าหาดหน้าระเบียงแล้วก็ได้เลยอ่ะ น่าจะอยู่ประมาณ หาดวอนภาล็อกที่10กว่าๆนั่นแหละซีบีตรงนั้นอ่ะซีบีต้นหาด นะ ก็ วันนี้ ทิ้งท้ายตรงนี้ดีกว่า ไปดีกว่า เดี๋ยวเราลงเอาไว้ให้ดูในเพจบางแสนวันนี้นะครับผมใครเล่นในเฟซก็ลองไปตามดูได้เดี๋ยวจะดาวน์โหลดไปให้ลงดูกันตรงๆเลยมีภาพสวยๆอีกเยอะเลยกำลังจะเอาไป ทำลงให้ดูแต่สำหรับเย็นนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย ไปละ อุ๊ฟอุ้ย อุ้ยร่วง โอ้ฟ้าสวยๆไปแล้ว